คืนนี้ ถ้าคุณนอนหลับแล้วรู้สึกเหมือนมีแรงกดบนหน้าอก บางทีสิ่งนั้นอาจไม่ใช่แค่ฝันร้าย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ ที่มาเยี่ยมคุณตอนคุณหลับ ในตำนานโบราณของนอร์เวย์และเดนมาร์กมีปีศาจตนหนึ่งชื่อ Mare หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ผู้มอบฝันร้าย Mare คือวิญญาณหญิงผู้ตายอย่างทรมาน ถูกสาปให้เร่ร่อนในยามค่ำคืน คอยปีนขึ้นหน้าอกมนุษย์ บีบจนหายใจไม่ออก และฝังภาพหลอนลงในความฝัน นี่คือที่มาของคำว่า Nightmare เหยื่อของเธอมักประสบอาการเดียวกันทุกครั้ง คือรู้สึกหนักที่หน้าอก ได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เห็นเงาผู้หญิงนั่งกดไว้ และที่น่ากลัวที่สุด ลืมตาแต่ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ว่ากันว่า Mare ไม่ใช่ปีศาจโง่เง่า เธอเลือกเหยื่ออย่างเฉพาะเจาะจง ตามความรู้สึกโกรธเกลียด และความโศกเศร้าที่ติดตัวมาจากชีวิตก่อนตาย หญิงคนนี้เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม และจิตวิญญาณของเธอไม่เคยสงบ กลายเป็น Mare ที่เร่ร่อนกลางค่ำคืน กดหน้าอกมนุษย์ไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ชาวบ้านยุโรปเหนือมีความเชื่อว่า ถ้าไม่อยากให้ Mare ปีนขึ้นมาทับ ต้องวางมีดเก่า หรือกิ่งไม้แห้ง ขวางหัวเตียงเพื่อป้องกันไม่ให้เธอเข้ามา แต่ก็มีคนเล่าขานว่า ไม่ว่าคุณจะทำอย่างไร ถ้า Mare เลือกคุณแล้ว เธอจะกลับมาหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งคุณกลัว ยิ่งเป็นอาหารให้ Mare อร่อยขึ้น ความกลัวของมนุษย์คือสิ่งที่เธอหลงใหลมากที่สุด ดังนั้นคืนนี้ถ้ารู้สึกว่ามีแรงกดบนหน้าอก หรือเห็นเงาผู้หญิงผมยาวอยู่ใกล้ อย่าขยับตัว เพราะเธออาจกำลังนับถอยหลังเพื่อเข้าสู่ฝันร้ายของคุณ ฝันร้ายอาจไม่ใช่แค่ฝัน อย่าหวั่นเพราะสำหรับ Mare ความกลัวของมนุษย์คืออาหารที่หวานที่สุด